สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกบวกให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะคนที่ไม่ข้ามโฆษณาถือว่าเป็นสะพานบุญให้กับแม่หมอนะคะแล้วก็นะคะคนที่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะโอเคค่ะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะทุกช่วงเวลานะคะมีการเปลี่ยนแปลงระยะเวลานะคะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันนะคะเอาละค่ะแล้ววันนี้เรามาทำแรนดอมนะคะเกี่ยวกับนะคะ บรรพบุรุษหรือเทวดาประจำตัวคุณบรรพบุรุษของคุณนะคะจะมอบโอกาสใดให้กับคุณนะคะ จะมอบโอกาสใดให้กับคุณนะคะบรรพบุรุษของคุณนะคะจะมอบโอกาสหรือสิ่งดีๆใดให้กับคุณนะคะ4เดือนหลังนี้นะคะเพราะ4เดือนหลังนี้เป็น4เดือนหลังที่ ดีที่งามสำหรับเรานะคะเป็น4เดือนหลังที่มันจะปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบรรพบุรุษมาช่วยกันเปิดนะคะถ้ามีกำลังแรงพอนะคะก็มาช่วยกันเปิดแต่ถ้าไม่มีกำลังบุญญานุภาพแรงพอก็ขอให้แค่เทวดาหรือ นะคะพระภูมิเจ้าที่มาช่วยเปิดก็ได้นะคะ สิ่งที่นะคะบรรพบุรุษของคุณอยากจะมานะคะให้เซอร์ไพรส์คุณหรือว่าอยากจะมามอบหรือว่ามาบอกอะไรคุณนะคะขอให้ไพ่ออกมาเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะทุกคนหรือว่าในดีมีดีนะคะขออนุญาตค่ะ โอเคค่ะมาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะตัวตนของทุกคนขณะนี้ นะคะการ รู้ตัวเองนะคะนั่งสมาธิให้จิตใจตัวเองสงบ เรียนรู้ความสงบในใจตัวเองรู้ว่าถ้าสิ่งไหนมันไม่ได้ดังใจก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเองนะคะแล้วชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้คุณได้ตระหนักคุณได้เรียนรู้นั่งสมาธิด้วยนะคะบางท่านนั่งสมาธิเรียนรู้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยที่เราเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรและชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาให้คุณได้นี่คือบรรพบุรุษของคุณนะคะคุณแผ่บุญกุศลให้บรรพบุรุษของคุณบรรพบุรุษของคุณเขาก็จะมีบารมีแล้วเขาก็จะมาช่วย support คุณนั่นเองนะคะภายใน4เดือนหลังนี้นะคะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรด้วยนะคะพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของบรรพบุรุษที่คุณอุทิศนะคะแผ่บุญไปให้เขานะคะจะเกิดอะไรกับคุณนะ The Tower ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนะคะทำไมต้องแสดงความยินดีล่ะแม่หมอ เพราะว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆมันได้จบลงแล้วไงคะ ตอนนี้ตัวตนของคุณที่เข้ามาดูแรนดอมนี้อยู่ในสภาวะ ตกต่ำที่สุด และจำไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด เมื่อนั้นคุณก็จะเริ่มทะยานขึ้นสู่อันดับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีแท่งกราฟชีวิตอยู่นะคะ อันนี้คุณจบแล้วค่ะ The Tower จบแบบเจ็บๆ จบแบบเลือดไหลซิบๆ บางคนจบมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าฟ้ายังไม่เปิด แต่นี่ The Tower ฟ้าเปิดแน่นอนนะคะ เรามาต่อกันค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ นะคะ การเงินนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง เงินที่ไหลลงมาจากฟากฟ้า คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ พูดกับตัวเองว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุด คุณเป็นคนที่หาเงินได้เข้ามาง่ายๆสบายๆ เงินเข้ามาหาคุณทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาคุณทุกเวลา คุณเป็นคนโชคดีนะคะ พูดแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ การเงินเมื่อคุณถึงจุดตรงต่ำสุด เห็นไหมคะ The Tower จบแล้ว และมันจะพุ่งทะยานการเงินของคุณจะพุ่งทะยานขึ้นสู่บน เห็นไหมคะ จากต่ำสุดขึ้นสูงสุด แบบนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะ เนี่ยเงินทุกอย่างล่วงลงมาให้คุณได้กอบโกยนะคะ สิ่งดีงามนะคะกำลังเงินจากฟากฟ้า เงินจากที่คุณเนรมิตเสกสรรได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าตอมตม อย่าเศร้า อย่าหมองนะคะ คุณไม่เศร้าหมองหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถือดาบ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คนอื่นให้ความเชื่อถือ คนอื่นให้ความไว้วางใจคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณเก่งมากนะคะ คุณอยู่สงบสติอารมณ์ของตัวเองเป็นนะคะ ไม่ใช้วาจาทำร้ายคนอื่นนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ คุณยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ชีวิตของคุณ The Tower แล้วก็ The Wheel of Fortune ปรับเปลี่ยนแล้วค่ะนะคะ ปรับเปลี่ยนแล้ว เพราะว่า The Wheel of Fortune The Tower คือจบแล้วนะคะ ตั้งแต่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ชีวิตของคุณบรรพบุรุษนะคะ มาบอกแล้วว่านี่คือคุณได้เสพแรนดอมนี้ก่อนใครนะคะ ได้รู้ว่า นะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณได้จบลงจริงๆ เพราะขึ้น The Tower ใบแรกแล้ว และก็นำพาตอนนี้นะคะ ท่านกำลังนะคะ เทวดาหรือบรรพบุรุษของคุณ ท่านได้รับบุญรับกุศลจากคุณ ท่านได้ไปเป็นนางฟ้าเทวดานะคะ อยู่เบื้องบน แล้วท่านมองลงมาเห็นคุณเจออุปสรรคปัญหา บางทีอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอนะคะ มันยังไม่ถึงเวลาที่ บางสิ่งบางอย่างคุณอย่าลืมว่าคุณก็มีกรรมนะคะ เมื่อถึงเวลาตอนนี้ถึงเวลาฟ้าเปิดแล้วนะคะ เงินจะร่วงลงมานะคะ จะร่วงลงมาจากท้องฟ้าให้คุณได้เก็บเกี่ยวนะคะ คุณเก่งนะคะ นี่คือได้คุณได้เก็บเกี่ยว นี่ค่ะ นางฟ้านางสวรรค์นะคะ คุณจะเป็นคนเก่ง ชีวิตของคุณนะคะ นับจากนี้เพราะคุณผ่านอะไรมาเยอะ คุณจะเป็นคนที่หนักแน่นมากขึ้น ราชินีถือดาบคือความหนักแน่นในจิตของตัวเองนะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ของราชินีถือดาบก็คือความมั่นคง ในตัวตนของตัวเองนะคะ ความมุ่งมั่น ความมีอำนาจ ความมีวาสนานะคะ นี่คือตัวตนของราชินีถือดาบ และ The Wheel of Fortune นะคะ ความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นแล้ว The Wheel of Fortune นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้า นะคะ เปลี่ยนแปลงจากนะคะ Tower มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะจิบจับอะไรนะคะ ชีวิตดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว นี่คือบรรพบุรุษเขามาเตรียมตัวเฉลิมฉลองให้คุณนั่นเองนะคะ The High Priestess นะคะ The High Priestess หมายความว่าอะไรนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จากที่นะคะหม่นหมองนะคะ ตอนนี้คุณได้ฮีลใจตัวเอง คุณได้เรียนรู้ทั้งความสุข ความทุกข์ในเวลาเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณรู้ทุกอย่าง คุณได้ตื่นรู้นะคะ ในตัวตนของคุณแล้วว่าทำไมนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงคุณจะตื่นรู้แค่ไหน แต่ด้วยความเป็นใจดี เป็นคนดีของคุณน่ะ บางทีก็ต้องระวังตัวเองบ้างนะคะ เราบอกเลยนะคะ เป็นความเป็นใจดีของคุณนะคะ มาต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ความรู้ จงเดินออกไปหาความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มันจะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาหาคุณ นี่คือ The Tower ตอนนี้บางท่านกำลังศึกษาวิชาเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ มั่งคั่งร่ำรวยในอนาคต นี่คือบรรพบุรุษของคุณบอกว่าให้คุณเดินออกจากจุดที่ตกต่ำนะคะ มุ่งไปสู่อนาคตที่สวยงามที่คุณวาดไว้ข้างหน้าในอนาคตนะคะ 4 เดือนข้างหน้านี้คุณจะเจอกับสิ่งใดนะคะ บรรพบุรุษของคุณมาอวยพรให้กับคุณ 4 เดือนข้างหน้านี้นะคะ ความสุ ง รับมงไปเลยสิจ๊ะ รับมงไปเลยสิจ๊ะนะคะ คุณได้ตื่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง การพัฒนาตัวเอง ห้ามหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณพัฒนาได้แค่นี้ พรุ่งนี้คุณจะต้องดีกว่านี้นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความสุขรับมงไปเลยค่ะ คุณจะมีความสุขแบบ แล้วคุณจะมาขอบคุณจุดที่คุณได้ตกต่ำนะคะ เพราะว่าคุณได้ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ คู่ครองก็จะมานะคะ ในเวลาที่ต้องการนะคะ นี่คือคู่ครองก็มาด้วยนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ คุณนะคะ9ดาบ 9 ดาบคือนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่านะคะ คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณได้ปลดล็อกความเป็นกังวลนะคะ จากที่แบบว่านอน แต่ก่อนนอนก็ต้องระวังภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรานอนไม่หลับ แต่ตอนนี้คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะจ๊ะ ราชาถือ จะมีคนมามอบความสุขให้คุณนะคะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์ เป็นคนคุณจะมีความสุขหรือคุณมอบความสุขให้ตัวเองก็ได้ แต่จะมีใครบางคนเข้ามาใน4เดือนนี้นะคะ เป็นคนที่จะมามอบความสุข มามอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ นั่นเองนะคะ เป็นคนที่ เก่ง เป็นผู้บริหาร เป็น CEO ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะเจอคนที่เข้ามาหาคุณมาช่วยนะคะ เจียระไนตัวคุณให้มีความฉลาด ให้มีความ thinking นั่นเองนะคะ ชัยชนะ จะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาช่วยคุณ แล้วคุณจะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การบริหารคนเห็นไหมคะ มีแต่คนยกย่องชมเชยคุณว่าคุณหู คุณผ่านอุปสรรคครั้งนี้มาได้ไง คุณจะมีคนติดตาม คนที่ follow คุณเยอะมากยิ่งขึ้น คนที่นะคะ เขาไม่เคย follow คุณ อย่างเช่น คุณจะมีคนติดตามเป็นหลักแสนหลักล้านแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ โอกาสใหม่ๆ นั่นเองนะคะ การงานคุณก็จะมีคนที่แบบคุณจะได้รับการยกย่องอะนะคะ เป็นแม่ทัพเลยนะคะ คุณจะได้รับการยกย่องเชิดชู ให้คุณเป็นแม่ทัพ นะคะ ในด้านบางสิ่งบางอย่าง ในองค์กรของคุณก็ได้นะคะ คุณจะได้เป็นแม่ทัพ มาดูไพ่ด้านหลังค่ะ อุ้ยไพ่ด้านหลัง คุณจะมีการเจรจาเดินออกไปข้าง นี่คือนะคะ สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามาเจรจากับคุณนะคะ เจรจาเรื่องอะไรนะคะ คุณกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เห็นไหมคะ ตัวตนของคุณ สังคมที่มีแต่ความสวยงามนะคะ เหมือนกวางอยู่ข้างหน้า สังคมใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของคุณรอคุณอยู่ ในอีก4เดือนข้างหน้า จงปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นออกจาก The Tower นะคะ คุณกำลังหลุดพ้นแล้วนะคะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญ แล้วก็10เหรียญทุกคน ชีวิตจะ perfect อะไรขนาดนี้นะคะ ชีวิต perfect มาก 4 เดือนหลังนี้ คุณจะได้รับนะคะ โอกาสจากบรรพบุรุษ ที่มาชี้นำแนวทางให้กับคุณให้คุณได้รู้ก่อน ถ้าคุณเชื่อว่าบรรพบุรุษคุณมีจริงนะคะ บรรพบุรุษก็จะช่วยคุณ นั่นเองนะคะ ท่านมีจริงนะคะ ทุกคน ยิ่งคุณทำให้เขาอ่ะ เขาก็จะยิ่งบารมีนะคะ ให้กับคุณนั่นเองนะคะ มาต่อกันค่ะ The Sun The Tower แล้วก็ The Sun ทุกคน เห็นไหม นี่คือโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ 4 เดือนนี้ชีวิตใหม่ก้าวกระโดดเลยค่ะทุกคนนะคะ ก้าวกระโดดมากๆ The Sun ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนางานเงินความรักนะคะ เข้ามาหาคุณแล้ว เพราะ 4 เดือนหลังเนี้ยนะคะ จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณได้รับ จงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทั้งด้านร่างกาย แต่เราว่าคุณได้เปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันถึงจุดจบของคุณแล้ว นั่นเองนะคะ จุดจบในที่นี้หมายถึงว่า จุดจบที่ตกต่ำจะเปลี่ยนแปลงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง The Sun ความสำเร็จในชีวิตนะคะ Justice ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความยุติธรรมนะคะ ที่คุณโหยหาความยุติธรรม คุณโทษฟ้าโทษดิน โทษน้ำโทษอากาศ แต่ไม่โทษตัวเอง <laughs> นะคะ ความยุติธรรมนะคะกำลังบังเกิดขึ้นแล้ว รอโชค รอวาสนา รอชะตานะคะ บางคนฝืนชะตา โอ้ฝืนยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย ให้พูดว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วลงมือทำตราบใดที่สมมุติว่าคนอื่นเขาทำแค่1อย่าง คุณต้องทำ2อย่าง คนอื่นทำ3อย่าง คุณต้องทำเป็น4อย่างหรือ5อย่าง แบบนี้ค่ะ คุณต้องทำแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณทำเยอะ คุณก็ได้เยอะ คุณเห็นไหมคะ แบบว่าบางคนโชคชะตาเขาจะพลิกผันมากๆเลยหลายๆคนนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่แหละสิ่งที่เรานึกอยู่ว่าเราจะพูดว่าอะไรนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแน่นอนนะคะ คุณได้พลิกชีวิตของคุณแล้วนะคะ The Tower จบลงแล้วนะคะ โชคชะตานะคะ Justice แล้วไงต่อคะ สิ่งเดิมๆความสุขจะกลับมา สิ่งความสุขที่คุณโหยหามานานนะคะ ความสุข นะคะ ที่คุณโอ้โห ตลอดเวลาฉันไม่เคยมีความสุขเลย ต่อไปนี้ดูแสงสว่างแห่งความสุขสิคะ เหมือนคุณเป็นเด็กน้อยที่กำลังเล่นขายของอะค่ะ นี่คือความสุขจะกลับมาหาคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ความสุขความอิ่มเอมในหัวใจจะกลับมาหาคุณ คุณจะมีความชุ่มชื่นในหัวใจนั่นเองนะจ๊ะนะคะ ใครเป็นเจ้าของแรนดอมนี้ดีใจด้วยนะ การเงินก็มาจ้า บรรพบุรุษของคุณเห็นไหม นี่คือบรรพบุรุษของคุณนะคะ มาช่วยจัดการเรื่องการเงินของคุณ มาช่วย support มาช่วยชี้แนวทางในการหาเงินให้กับคุณ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม บรรพบุรุษของคุณนะคะ เห็นไหม ทุกคน อุ๊ย เราไม่เคยอ่านแบบนี้เลยนะ แต่นี่ มีบางสิ่งบางอย่างให้เราอ่านแบบนี้ว่าบรรพบุรุษมาสอนคุณ ในการหาเงิน หาเงินยังไงให้จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไปตลอดชีวิต ปู่ย่าตายายนะคะ สิ่งต่างๆ เห็นไหมคะ มาช่วยเขาผลักดันให้คุณเห็นช่องทางทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยคุณจะร่ำรวยเลยค่ะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตาทวดของคุณ บรรพบุรุษของคุณมาช่วยนำทางคุณอยู่ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชีวิตค่ะ อุ๊ย ไพ่นี้เราไม่เคยอ่านแบบนี้เลยนะ เป็นครั้งแรกที่เราอ่านเรื่องบรรพบุรุษแล้วมันก็ตรงออกมาเลย บรรพบุรุษจะมาช่วย support คุณในเรื่องการเงิน ผลักให้คุณได้เจอขุมทรัพย์ทางด้านการเงิน เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บที่มันเป็นขุมทรัพย์ของคุณตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองนะคะ เขาอยู่ด้านหลังคุณเสมอ เขาผลักให้คุณได้เจอสิ่งดีๆเสมอ นั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าใช่ขอให้ออกมา ใช่ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมองเห็นช่องทางนี่คือขุมทรัพย์ของคุณ เขามาผลักให้คุณได้เจอขุมทรัพย์ ให้เจอบ้านที่แท้จริงของคุณ ให้เจอการงานที่แท้จริงของคุณ ให้คุณได้เจอที่เป็นอาณาจักรของคุณแบบแท้จริง คุณจะได้เจออาณาจักรที่เป็นบ้าน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณภายใน4เดือนนี้ เนี่ยค่ะ คุณจะมีทุกอย่าง บ้านรถที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาณาจักรของคุณภายใน4เดือนนี้คือ4เสานะคะ หุย ใครเป็นเจ้าของแรนดอมเนี้ย มหัศจรรย์มาก ไพ่ตอบโจทย์แบบอ่านง่ายมากอ่ะ อ่านไปตามไพ่เลย ไม่ต้องตีโจทย์ยาก คุณจะมีความสุข นะคะ แล้วบรรพบุรุษของคุณจะนำพาเงินทองทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่าง และสอนวิชาความรู้การหาเงิน เขากำลังอยู่ด้านหลังคุณ เขาอยู่เบื้องหลังคุณนะคะ แล้วคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างภายใน4เดือนนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างอาณาจักรของคุณเลยค่ะ นะคะ วิ10เหรียญ คุณจะมั่งมีสีสุขรวยรวยรวยเลย ภายใน4เดือนนี้ รู้ไหมคะว่าเรานิ่งทำอะไร เราทำสมาธิ เราบอกว่าถ้าใช่จริงๆ ก็ขอให้ออกมาเป็นแบบนิมิตที่ดีๆ รวยค่ะ ภายใน14เดือนนี้ นะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยเงินจะเข้ามาทุกทาง คุณสามารถเห็นไหมคะ ตอกออกมาเป็นเงิน ตอกออกมาเป็นเงิน10เหรียญ คือความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี อาณาจักรของคุณจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นเองนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Temperance นะคะ มันได้เปลี่ยนไปจริงๆ ชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตของคุณ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เพราะคุณได้เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ชีวิตที่มันเหน็ดเหนื่อย ชีวิตที่มีแต่ความทุกข์ระทมนะคะ จากนี้นะคะ ความสุข ทุกคนขอเปิดหมดก่อนนะ ขอเปิดอีกนิดนึงนะคะทุกคน สุด สุด ภายใน4เดือนนี้ คุณชีวิตคุณเปลี่ยนเลย เปลี่ยนราวปาฏิหาริย์นะคะ คุณจะมีความสุข มีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสุขเหมือนคุณเป็นเด็กน้อยอีกครั้งนะคะ เหมือนคุณเป็นเด็กน้อยอีกครั้ง แล้วก็10เหรียญ คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เขาผลักวิธีการหาเงินให้กับคุณ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เพราะขึ้น The Wheel of Fortune แล้วก็ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงมีการเฉลิมฉลองก็คือความสุข คุณจะมีเงินมากมาย จนสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่การช่วยเหลือคนอื่นนั้น คุณจงจำไว้เสมอว่า นะคะ คนที่เข้ามาหาคุณก็มีทั้งที่คนดีกับคนไม่ดี จงมองช่วงที่คุณตกต่ำนะคะ ใครเข้ามาหาคุณดี คุณก็ช่วยเขา โดยไม่มีเงื่อนไขเช่นกัน เมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวย คุณรวยแน่ค่ะ พอภายใน4เดือนนี้ พอขึ้น10เหรียญนะคะ แล้วก็การงานของคุณนับจากนี้ 8 ไม้เท้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เป็นยุคของคุณ เป็นยุคทอง 4 เดือนนี้นะคะ 4 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือบรรพบุรุษมาช่วยหาเงินนะคะ หาเงินให้กับคุณชี้ช่องทางหาเงินให้กับคุณด้วยนั่นเอง นะคะทุกคนคือดีมาก The Sun นะคะ ชีวิตของคุณได้ปรับเปลี่ยนไปแล้ว The Wheel of Fortune นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งนี้เร็วๆนะคะ ขอบคุณบรรพบุรุษ สาธุขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย